เสียงนกยามเย็นขับขานเป็นสัญญาณว่ามันกลับรวงรัง ยายแจ่มนั่งรับลมอยู่ริมทุ่งแสงอาทิตย์ยามอัสดงทอดเงายาวบนลานดิน ท้องฟ้าเริ่มไล่เฉดจากฟ้าสดใสเป็นสีส้มเรื่อก่อนจะค่อยๆเคลือบม่วงเข้มแห่งราตรี ลมเย็นยามค่ำพัดแผ่วผ่านทุ่งข้าวแห้งเหลืองเสียงใบไหวเสียดสีกันเบาๆดั่งบทเพลงกล่อมใจ ริมปากยายแจ่มมีรอยยิ้มจางๆดวงตาขุ่นมัวและดูเงียบสงบแต่ลึกข้างในเต็มไปด้วยความคิดถึงมือเหี่ยวย่นยังคลึงหมากเคี้ยวอย่างเคยชินบางครั้งเธอก็ยิ้มให้ภาพอดีตที่ผุดวาบขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เสียงจักจั่นเริ่มก้องกังวานขึ้นเรื่อยๆเหมือนร้องประสานให้ค่ำคืนนี้เข้าสู่จังหวะของมัน ริมทุ่งนี้เงียบสงบแต่มันเต็มไปด้วยเรื่องราวนับพันที่ผ่านตายายมาไม่ว่าจะสุขทุกข์หรือความผูกพันที่ยากจะลืมเลือนยังคงวงเวียนอยู่ในสายลมเย็นย่ำค่ำของวัน ดวงตาฝ้าฟางเหม่อมองไปยังท้องทุ่งที่เคยมีร่างหนึ่งนั่งเคียงข้าง เงียบไปตั้งแต่วันที่ตาเยื้อนล้มป่วยและจากโลกนี้ไป สิบปีที่ไม่มีเสียงบ่นไม่มีมือหยาบๆที่คอยยื่นน้ำให้ตอนแดดแรง ไม่มีเสียงตะโกนถามแจ่มวันนี้แกเอาปลาไปตากหรือยัง ตอนนั้นยายแจ่มไม่ร้องให้สักหยดคนทั้งบ้านแปลกใจ แต่เธอรู้น้ำตามันไม่ได้แห้งหายไปไหนมันแค่ไหลข้างในเงียบและลึก บางคืนยังเผลอเอื้อมมือไปข้างตัวเผื่อจะเจอชายเสื้อเก่าของเขา บางเช้าเผลอหุงข้าวสองคนแล้วก็นั่งมองหม้อข้าวอย่างว่างเปล่า วันนี้ลมเย็นก็ยังพัดเหมือนเดิม เสียงจักจั่นร้องเหมือนวันเก่าแต่ไม่มีเสียงของเขาอีกแล้ว ยายแจ่มหลับตาสูดกลิ่นลมยามเย็นเข้าปอด แล้วเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆอย่างคนที่เคยมีและยังคงมีแม้เพียงในใจ ตาเยื้อนเอ้ยอยู่บนโน้นเป็นไงบ้างวะวันนี้ลมดีข้าวก็สุกดีนะ เสียดายแกไม่ได้อยู่กินข้าวเหนียวกับข้าแล้ว สายลมยามเย็นพัดเอื่อยลูบไล้ใบหน้าเหี่ยวย่นของยายแจ่มเบาๆเธอหลับตาลงช้าๆปล่อยให้เสียงลมและกลิ่นดินพาใจล่องลอยไปไกล และแล้วภาพบางภาพก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นในหัวใจ ภาพของหญิงสาวผิวคล้ำผมเปียทักแน่นในผ้าสิ้นลายดอกกับชายหนุ่มตัวผอมใส่เสื้อม่อห้อม นั่นคือแจ่มกับเยื้อนเมื่อห้าสิบปีก่อน จำได้บ่ตาเยื้อนมันตามจีบฉันตั้งแต่ยังสาวๆยายพึมพำกับลม เขามักจะเอากล้วยบวชชีใส่ใบตองมาวางไว้หน้าบ้านตอนเช้ามืด แรกๆเธอก็โมโหคิดว่าใครมาแกล้งวางของไว้หน้าบ้าน แต่พอเห็นว่าวางทุกวันแถมวันไหนฝนตกยังเอากล้วยไปใส่ในกระติบไม่ให้เปียก หัวใจสาวก็เริ่มอ่อนลง วันหนึ่งเขาก็เดินมาหน้าบ้านพร้อมดอกเข็มสีแดงในมือ ยื่นมาให้แล้วพูดแค่ว่า เห็นเอ็งชอบดอกเข็มแถมมันแข็งแรงดีเหมือนใจเอ็งที่ข้าอยากได้ ยายแจ่มหัวเราะในลำคอเบาๆเมื่อนึกถึงท่าทางเขินๆของตาเยื้อนในวันนั้น ชายคนนั้นไม่หล่อไม่เก่งพูดแต่จริงใจและอบอุ่น เขาไม่เคยสัญญาว่าจะให้ดอกไม้ทุกวัน แต่เขาให้ชีวิตที่เธอไม่เคยรู้สึกเดียวดายเลยตลอดครึ่งศตวรรษ ตาเยื้อนเอ้ยถ้าแกยังอยู่ฉันคงได้ดอกเข็มอีกสักดอกเนอะ เธอยิ้มเศร้าๆน้ำตาซึมขอบตาแต่ไม่ปล่อยให้มันไหล เพราะในใจเธอรู้ดีว่าความรักบางอย่างแม้คนจะหายไปแต่ความรู้สึกนั้นยังคงอยู่ตลอดไป สายลมยามเย็นยังพัดเอื่อยกลิ่นหญ้าแห้งลอยปะปนกับกลิ่นดินชื้น ยายแจ่มนั่งเงียบอยู่ริมทุ่งนาทอดสายตามองแปลงข้าวที่กำลังเปลี่ยนสีจากเขียวสดเป็นทองสุกอร่าม หัวใจเธอเหมือนถูกพัดพาไปไกลกลับไปยังวันวาน วันวานที่เธอและตาเยื้อนยังหนุ่มสาว สองคนช่วยกันหว่านกล้าดำนาลากคราดไถทั้งเช้าและเย็น มือของเขาเต็มไปด้วยตาปลารอบด้ามจอบส่วนมือเธอก็แตกระแหงจากการย่ำโคลน แต่ถึงเหนื่อยแค่ไหนก็ยังหัวเราะได้เพราะมีเขาอยู่ข้างๆแจ่มข้าวเองหว่านแนวหรือหว่านตรงแถวมันโยไปทางทิศตะวันตกหมดแล้ว เยื้อนตะโกนแซวพร้อมยืนหัวเราะอยู่กลางนามือหนึ่งยังจับจอบอีกมือปาดเหงื่อ ยายแจ่มย่นจมูกใส่แนวบ้านเจ้าสิถึงไม่เคยได้ข้าวดีฉันหว่านแนวศิลเข้าใจบ่อศิล เธอหัวเราะใส่พลางปาดโคลนจากหน้าผากตัวเองอย่างไม่ใส่ใจ สองคนส่งยิ้มให้กันกลางแดดที่ร้อนเปรี้ยงแต่มันกลับอบอุ่นกว่าลมหนาวเสียอีก ใกล้ๆกันนั้นชาวบ้านคนอื่นก็ส่งเสียงมาอย่างขำขัน เฮ้ยเยื้อนหยอกเมียนักเดี๋ยวโดนฝ่ามือตบในเอาเดอร์ ลุงคำที่อยู่ถัดไปหัวเราะเสียงดังพร้อมโยนหมวกฟางขึ้นล้อเล่นในอากาศ ข้ากลัวอยู่ดอกมือแจ่มนี่หนักกว่าไม้หน้าสามเยื้อนแกล้งทำหน้าหวัดหวัดแล้วหัวเราะจนหน้าแดง แจ่มสะบัดน้ำใส่แล้วทำเสียงแหวเดี๋ยวเถอะคืนนี้นอนหน้าคอกควายแน่ เสียงหัวเราะของทุกคนในท้องนาดังกลมกลืนไปกับเสียงลมพัดผ่านต้นข้าว มันเป็นวันที่เหนื่อยแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความผูกพัน ทั้งทุ่งดูจะสดใสกว่าทุกวันเพราะเสียงหัวเราะของชายหญิงคู่หนึ่งที่รักกันอย่างเรียบง่าย จำได้ว่าหลังแต่งงานใหม่ๆฝนแล้งจนข้าวไม่ทันออกรวง พื้นนาที่เคยเขียวขจีกลายเป็นดินแห้งแตกระแหงใบข้าวเหี่ยวเฉาเหมือนใจคน ทั้งสองคนต้องตักน้ำจากหนองห้วยมาใช้หาบไกลเป็นกิโล แม้แต่จะซื้อเกลือมาใส่แกงยังต้องลังเลว่าควรประหยัดไว้ซื้อข้าวสารแทนหรือไม่ วันหนึ่งแจ่มหุงข้าวได้แค่หม้อเล็กๆไม่มีอะไรกินแนมแม้แต่พริกตำเธอนั่งหน้าเศร้ามองข้าวในชามที่แห้งแล้งพอๆกับท้องนา แต่ตาเยื้อนกลับยิ้มอย่างอารมณ์ดีแล้วตักข้าวเข้าปากราวกับมันเป็นของวิเศษ มีแค่ข้าวเปล่าๆแต่ได้กินกับเอ็งทุกมื้อข้าก็อิ่มแล้วแจ่มเอ๋ยเขาพูดพลางมองหน้าเธอ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความรักไม่ปนแม้แต่นิดของความทุกโศก ยายแจ่มน้ำตาซึมหัวใจอุ่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เธอไม่ได้ตอบอะไรแค่ตักข้าวให้เขาอีกคำแล้วนั่งกินข้างๆอย่างเงียบๆในค่ำคืนนั้นไม่มีเสียงฝนไม่มีเสียงเพลง มีเพียงเสียงจิ้งหรีดกับเสียงใจสองดวงที่เต้นไปพร้อมกันในบ้านไม้หลังน้อย ชีวิตอาจลำบากแต่หัวใจกลับไม่เคยขาดความรัก เพราะทั้งเธอและเขาต่างเป็นเสมือนร่มเงาให้กันและกัน แม้ไม่มีเงินทองแต่กลับมีความสุขที่ซื้อไม่ได้จากไหนในโลก วันหนึ่งเมื่อเธอรู้ตัวว่ามีลูกเขานั่งนิ่งอยู่นานใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านสีหน้าเคร่งขรึมจนจำใจไม่ดี เธอคิดว่าเขาอาจจะกังวลหรือกลัวความลำบากจะหนักขึ้นไปอีก แต่แล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นดวงตานั้นมีน้ำตารื้นที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เขาดึงเธอมากอดแน่นๆเสียจนเธอรู้สึกถึงหัวใจเขาที่เต้นแรง แล้วพูดเพียงสั้นๆแต่ลึกซึ้งจนเธอไม่มีวันลืม ข้าสัญญาข้าจะไถนาคราวหน้าทั้งผืนเองเองแค่พักก็พอ หลังจากวันนั้นเยื้อนก็ลุกขึ้นแต่เช้ามืดทุกวัน เขาไถนาเองลากควายเองหาบน้ำกลับบ้านเองแม้แต่หุงข้าวก็พยายามเรียนรู้ ถึงมือจะพองหน้าจะดำจากแดดแต่เขาไม่เคยบ่นสักคำ แจ่มอยากจะช่วยเหลือแต่เขากลับดูเสียงแข็งเป็นครั้งแรก เองมีหน้าที่อย่างเดียวดูแลลูกของเราให้ดี คืนหนึ่งเธอตื่นมากลางดึกเห็นเขานั่งเย็บผ้าห่มขาดใต้แสงตะเกียง เขาหันมายิ้มอย่างเหนื่อยล้าแล้วพูดเบาๆลูกข้าต้องไม่หนาวถึงไม่มีเงินซื้อใหม่ข้าก็จะเย็บให้มันอบอุ่นที่สุด เพราะเขารักทั้งเธอและรักเจ้าตัวเล็กที่ยังอยู่ในท้องของเธอ ตอนลูกคลอดออกมาตาเยื้อนที่เคยเป็นคนใจแข็งกลับนั่งร้องไห้เหมือนเด็กเขานั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องไม้เล็กตลอดคืนขณะที่หมอตำแยมาคลอดให้เสียงยายแจ่มร้องด้วยความเจ็บปวดเสียงลมหายใจหอบถี่และเสียงเท้าของชาวบ้านที่วิ่งไปมาตาเยื้อนได้แต่นั่งกำหมัดแน่นรอและภาวนา จนในที่สุดเสียงร้องแหลมเล็กของเด็กทารกก็ดังขึ้นกลางค่ำคืนนั้นเยื้อนลุกพรวดเข้าไปในห้องแทบจะทันทีที่หมอตำแยเอ่ยว่าออกแล้วเขามองเจ้าตัวน้อยที่นอนตัวแดงๆแก้มย่นอย่างไม่อยากเชื่อสายตาน้ำตาเขาไหลเงียบๆก่อนจะหลุดพูดออกมาด้วยเสียงสั่นเครือว่า ลูกข้ามันมีแขนมีขาครบเลยแม้จะเป็นแค่คำพูดง่ายๆแต่ในหัวใจเขานั้นมันคือความสุขมหาศาลที่ท่วมท้น หลังจากนั้นเยื้อนไม่เคยปล่อยให้แจ่มต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเขาอุ้มลูกครั้งแรกอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวกลัวหลุดมือแต่พอจับถนัดแล้วเขาก็ไม่ยอมปล่อยเลยทั้งเฮกล่อมป้อนน้ำข้าวลูกรักเอ้ยโตมาสิเป็นคนดีอย่าหัวดื้อเหมือนแม่เองนะเขาแกล้งพูดหยอกตอนลูกหลับในอ้อมแขนยายแจ่มหันมาหรี่ตาใส่แต่ก็ยิ้มมุมปากอย่างอ่อนใจ บ้านไม้ยกพื้นที่เคยเงียบเหงากลับมีเสียงหัวเราะเสียงเด็กร้องเสียงกล่อมลูกเตียงไม้ไผ่เล็กๆถูกทำเป็นเปลไกวด้วยเชือกขึงกับคือบ้านเวลาฝนตกลูกจะกลัวฟ้าร้องเยื้อนจะรีบคว้าผ้าห่มให้ลูกแล้วนั่งพัดไม่ห่างบางคืนที่ลูกไม่สบายเขาเฝ้าไม่หลับแม้แต่นาทีเดียวคอยจับตัวลูกเช็ดเหงื่อเปลี่ยนผ้าอ้อม วันหนึ่งเขาเก็บเงินจากการขายข้าวได้ครั้งแรกหลังหลายปีเขาไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ตัวเองไม่ซื้อเหล้าหรือของใช้ใดๆแต่กลับถือชุดเด็กอ่อนสีขาวนวลเดินยิ้มเข้าบ้านข้าซื้อให้ลูกจะได้ใส่วันเข้าวัดวันแรกเขาพูดด้วยแววตาเปี่ยมไปด้วยความฝัน ลูกเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรักอันเรียบง่ายแม้ไม่มีของเล่นราคาแพงไม่มีมือถือหรือทีวีแต่มีพ่อที่ร้องเพลงกล่อมจากใจกับแม่ที่สอนให้รู้จักอดทนรู้จักแบ่งปันและบ้านไม้หลังเล็กๆก็กลายเป็นวิมานน้อยที่อบอุ่นที่สุด ลูกโตขึ้นทีละน้อยจากเจ้าตัวแดงที่ร้องจ้าในอ้อมแขนกลายเป็นเด็กน้อยที่เริ่มหัดคลานล้มลุกคลุกคลานไปบนแคร่ไม้เยื้อนมักจะนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆยิ้มกว้างทุกครั้งที่ลูกขยับตัวเก่งนักนะเจ้าลิงน้อยเดี๋ยวก็เดินไล่พ่อได้แน่ เมื่อลูกเริ่มหัดเดินก็ก้าวต่อแต่ไปทั่วบ้านบางวันล้มจนหน้าทิ่มเยื้อนจะวิ่งเข้ามาประคองแล้วพูดเบาๆเจ็บนิดเดียวแต่โตแล้วต้องลุกให้ไหวเข้าใจไหม แจ่มเองก็สอนลูกด้วยความนุ่มนวลเสมอเธอพาลูกเดินตามลงนาหัดให้รู้จักกลิ่นดินกลิ่นโคลนลูกเอ๋ยคนเราต้องรู้จักดินเพราะเราจะเติบโตจากมัน เวลาค่ำเยื้อนจะกล่อมลูกนอนด้วยเสียงเพลงพื้นบ้านที่เขาแต่งเองมั่วๆเสียงร้องอาจเพี้ยนแต่ลูกกลับยิ้มกว้างทุกครั้งที่ได้ฟังบางคืนลูกตื่นร้องงอแงเยื้อนก็อุ้มเดินรอบบ้านเงียบๆไม่บ่นแม้แต่น้อยเพราะในอ้อมแขนนั้นคือดวงใจของเขา เมื่อถึงวัยเข้าโรงเรียนเยื้อนถึงกับหยิบเสื้อเชิ้ตเก่าของเขามาเย็บใหม่ให้ลูกพ่อไม่มีเงินซื้อใหม่แต่พ่อเย็บด้วยใจเจ้าจะใส่แล้วเก่งที่สุดในห้องเลยตอนส่งลูกไปโรงเรียนวันแรกเขายืนมองจากหน้าบ้านน้ำตาซึมแต่ใจเต็มไปด้วยความภาคภูมิ ลูกกลับมาบ้านพร้อมการบ้านวิชาคณิตยายแจ่มที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็พาลูกไปหาลุงคำข้างบ้านให้ช่วยสอนแม่มันสู้ไม่ถอยแม้ตัวเองไม่ได้เรียนหนังสือตาเยื้อนพูดกับเพื่อนบ้านอย่างภูมิใจ เย็นวันหนึ่งหลังจากลูกเรียนจบเขาถามว่าพ่อครับโตขึ้นผมอยากเป็นอะไรดีเยื้อนยิ้มแล้วตอบช้าๆว่าเป็นคนดีพอแล้วลูกอะไรก็ได้ขอแค่เจ้ามีหัวใจไม่ทอดทิ้งใครเหมือนที่พ่อกับแม่รักเจ้า เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจากเด็กชายที่เคยวิ่งเล่นในนากลายเป็นชายหนุ่มเต็มตัวเขาทำงานเก็บหอมรอมริบหลายปีจนมีหน้าที่มั่นคงจากพนักงานธรรมดาเขาก้าวขึ้นเป็นหัวหน้าแผนกในบริษัทแห่งหนึ่งในตัวเมือง แต่ไม่ว่าเขาจะเติบโตมากแค่ไหนเขาก็ยังกลับมาหายายแจ่มกับตาเยื้อนเสมอทุกวันหยุดเขาจะหอบข้าวของกลับบ้านทั้งยาของใช้และขนมของโปรดของพ่อแม่พ่อครับแม่ครับผมได้โบนัสมาผมซื้อพัดลมตัวใหม่ให้พ่อแม่เอาไว้พัดเวลาร้อนๆยายแจ่มหัวเราะแค่ได้เห็นหน้าลูกก็เย็นใจแล้ว ไม่นานลูกชายพาหญิงสาวคนหนึ่งกลับมาบ้านด้วยเธอเป็นคนเรียบร้อยใจเย็นและพูดจาอ่อนน้อมพ่อแม่ไม่พูดอะไรมาก แต่ในแววตาเปี่ยมด้วยความยินดี หลังจากแต่งงานแบบเรียบง่ายใต้ถุนบ้านเยื้อนนั่งยิ้มอยู่นอกเรือนไทยเก่าๆที่ประดับด้วยธงหลากสีเขามองลูกชายในชุดเจ้าบ่าวที่หล่อเหลายิ่งกว่าครั้งไหนมือเขากำลังจับมือเจ้าสาวยกมือกราบพ่อแม่พ่อครับแม่ครับผมขอฝากตัวเมียไว้กับบ้านเราด้วยนะครับผมจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนที่พ่อแม่ทำให้ผมโตมา ตาเยื้อนเงยหน้าขึ้นมองลูกสะใภ้ด้วยสายตาเมตตาเจ้าเป็นสะใภ้ของบ้านนี้ก็เป็นลูกของข้าอีกคนหนึ่งยายแจ่มยิ้มน้ำตาซึมพยักหน้าเบาๆหลังแต่งงานทั้งคู่ไม่ได้ทิ้งพ่อแม่แม้จะทำงานอยู่ในเมืองแต่กลับมาเยี่ยมทุกสัปดาห์ส่งเงินให้ใช้ไม่เคยขาดพาไปหาหมอซื้อยา ลูกชายยังคงเหมือนเดิมเขาไม่เคยลืมวันที่ตาเยื้อนแบกจอบไถนาหรือวันที่แม่อุ้มเขากลางฝนเขาโตมาแต่หัวใจยังอยู่ในบ้านไม้หลังเดิมที่มีความรักอบอุ่นที่สุดในชีวิต ยิ่งนานวันร่างกายของตาเยื้อนก็เริ่มโรยราจากที่เคยไอเพียงเบาๆกลายเป็นเสียงไอที่สะท้อนลึกจากอกลุกนั่งลำบากหายใจหอบบ่อยขึ้นผิวหนังเริ่มบางและซีด ยายแจ่มรู้ว่าเวลาเริ่มใกล้เข้ามา เธอคอยเช็ดเนื้อเช็ดตัวป้อนข้าวป้อนยาพัดวีให้เขาทุกคืนกลางคืนที่ลมหนาวพัดมายายจะลุกขึ้นมาห่มผ้าให้ยังหนาวอยู่ไหมเยื้อนอย่าฝืนเลยนะถ้าเจ็บก็บอกข้าเยื้อนยิ้มบางๆแค่พยักหน้าช้าๆแล้วจับมือลูบหลังมือแจ่มเบาๆลูกชายที่เคยเป็นเด็กน้อยบัดนี้กลับมานั่งเฝ้าข้างเตียงพ่อไม่ห่างบางคืนเขานั่งหลับคาเบาะยามเช้าก็รีบล้างหน้ามาป้อนข้าวป้อนยาภรรยาของเขาก็ช่วยดูแลไม่ห่างคอยล้างผ้าเตรียมยาทำอาหารอ่อนๆลูกเอ๋ยเยื้อนเรียกเสียงแผ่วในคืนหนึ่งข้าอยากให้อยู่ดีๆกันอย่าให้ข้ากลุ้มตอนสิ้นใจลูกชายพยักหน้าดวงตาแดงก่ำพ่อครับพ่อไม่ต้องห่วงผมจะดูแลแม่ดูแลเมียผมดูแลครอบครัวเราให้ดีที่สุดเยื้อนหลับตาอย่างพอใจแววตาอ่อนโยนราวกับแสงจันทร์ คืนหนึ่งฝนตกพรำๆลมเย็นพัดเข้าหน้าต่างตาเยื้อนนอนสงบนิ่งเสียงลมหายใจแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินมือของเขายังคงกุมมือยายแจ่มไว้แน่นและในช่วงเวลาสุดท้ายเขาเอ่ยเพียงคำหนึ่งแผ่วเบาแจ่มเอ้ยข้าขอบใจนะที่เดินมาด้วยกันไกลถึงเพียงนี้ น้ำตาไหลจากหางตายายแจ่มอย่างเงียบงันไม่มีเสียงร้องไห้ไม่มีเสียงคร่ำครวญมีเพียงลมหายใจที่ขาดห้วงกับมือของเธอที่ยังกุมไว้แน่นไม่ปล่อย เสียงนกยามเย็นเริ่มเงียบลงเหลือเพียงสายลมแผ่วเบาที่พัดผ่านรวงข้าวไหวเอนแสงสุดท้ายของวันทอดเงายาวบนร่างของหญิงชราที่นั่งเหม่อมองผืนนาดวงตาของยายยอแจ่มยังจ้องไปไกลไกลเกินกว่าทุ่งตรงหน้าไกลจนถึงวันวานที่เธอและตาเยื้อนยังหนุ่มสาวเสียงหัวเราะเสียงลมเสียงรักยังคงดังก้องอยู่ในใจ แต่แล้วเสียงใสๆดังขึ้นจากด้านหลังย่าแจ่มย่าแจ่มหนูเก็บดอกหญ้ามาฝาก หญิงชรากับพริบตาช้าๆเงยหน้าขึ้นจากห้วงคิดรอยยิ้มอ่อนโยนผุดขึ้นที่มุมปากเมื่อเห็นหลานสาววิ่งมาพร้อมกำดอกหญ้าเล็กๆโธ่เอ๋ยหลานย่าเดี๋ยวก็สะดุดหกล้มหรอกเธอก้มลงรับดอกหญ้าจากมือเล็กๆแล้วลูบหัวหลานเบาๆดอกหญ้าสวยไหมจะสวยสิสวยเหมือนคนให้เลย หลานหัวเราะคิกยายแจ่มหัวเราะตามหัวใจที่เคยหม่นเศร้าก็อบอุ่นขึ้นอีกครั้งในขณะที่เยื้อนอาจจากไปแล้วแต่ชีวิตยังดำเนินต่อเสียงวิ่งเล่นของหลานในลานหน้าบ้านเสียงหัวเราะในยามเย็นมันคือความสุขใหม่ที่ยังเติบโตอยู่ในบ้านหลังเดิม ยายแจ่มเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีลมเย็นพัดมาอีกระลอกพร้อมกับเสียงของวันพรุ่งนี้และในใจเธอก็รู้ดีว่าแม้วันวานจะลับไปแต่ความรักยังคงอยู่ไม่เคยเลือนหายไปจากบ้านหลังนี้เลย